ครับเรามาทดสอบsu30นะครับ ลำนี้ลูกค้าซื้อชุดพร้อมบินไปนะครับ เป็นรีโมท FSI 6รีโมทตัวนี้เล่นได้ รีโมทตัวนี้เล่นได้20ลำนะครับ แล้วก็มอเตอร์ลูกค้าใช้เป็น 2217 3000 kV นะครับของเลคอน ถ้าเป็นมอเตอร์ตัวนี้จะบินดีหน่อย speed ใช้เป็น speed 45 แอมป์ ถ้าใช้สเปคชุดไฟชุดนี้จะบินดีหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบบินกัน นี่ก่อนเล่นเราก็เซตให้มันนิ่งก่อน เซตให้นิ่งก่อนบิน ตอนนี้นิ่งแล้ว ครับตอนนี้นิ่งครับปล่อยมือเลยละ เราจะได้เล่นสบายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงกัน โอเคครับผ่านนะครับ โอเคครับผ่านครับลำนี้ บินโคตรดีครับ มีสองลำนะครับลูกค้าสั่งไว้ เดี๋ยววันนี้เราส่งสองลำนี้ อันนี้เราส่งไปที่กรุงเทพสองลำเลยนะครับ นี่ส่งไปที่
ภาษีเจริญ
ฮะ
เขตภาษีเจริญ
เขตภาษีเจริญเขตภาษีเจริญลำนี้
กรุงเทพ
ลำนี้ลำเปล่านะครับลูกค้าสั่งไปจังหวัดอะไรกรุงเทพเหมือนกันนี่แต่ไม่รู้ที่ไหน
กรุงเทพ
เดี๋ยวต้องไปดูลูกค้ายังไม่ได้ส่งที่อยู่มา ครับเดี๋ยวเรา ไปแพ็คของส่ง ใครอยากได้สนใจก็ นี่ครับ สองลำ ทดสอบก่อนส่งครับ